ครับ กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ตอนนี้ขวัญฟ้าก็ได้มาตามแนวทางของปู่หนองหลักนะครับ เป็นเลขเนาะ เพิ่นทำพิธีกับผานโบราณนะครับ ผานไถโบราณนะครับ งวดที่แล้วนะครับ งวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม ก็เข้าเนาะครับ เต็มๆ 05 ครับ งวดนี้ปู่สิเฮ็ดหรือยัง หรือว่าปู่ทำได้ตัวใดเนาะครับ กะไปรับชมรับฟังไปพร้อมกันนะครับ ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้เนาะครับ ก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ขวัญฟ้าพาโชคหน่อยเด้อครับเด้อ นะครับ ไปครับผม
นมัสการครับปู่
ค่ะ กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
ครับผม
กราบนมัสการครับ
เจริญธรรมจ้ะ
ผานไถโบราณเนาะครับปู่ โอ้
อยู่นี่แหละ
โอ้ ครับ
จะขึ้นอยู่พี้แหละ เดี๋ยวมันขึ้นแล้วแป๊บหนึ่ง
ครับปู่
ผู้สวดว่าขึ้นเห็นนำกันนี่แหละว่ะ
โอ้
จะเข้าบ่เข้าต้องเห็นนำกันแกว่าจังบ่ได้ตั๋วกัน
ครับ นี่ติปู่ที่ว่าผานไถโบราณปู่ โอ้ ครับท่านผู้ชม
นี่ครับ
ครับ
เพิ่นว่าจะมีสักรุ่นบ่นี่ รุ่นนี้จะเป็นลูกแรก
ๆ ครับปู่
รุ่นสอง 2500 มันจะเป็นแบบอันใหญ่นะ แบบหัวหมูใหญ่
ครับปู่
อันนี้ พ.ศ. ใดครับ
ตั้งแต่ก่อน 2500
ก่อน 2500
โ
อ้
ครับ นี่ครับ ผานไถโบราณนะครับท่านผู้ชมพี่น้อง
เพิ่นว่ามันจะเข้าบ่เข้าต้องเห็น ต้องขึ้นตัวเลขมา
ครับ
จังบ่ได้ตั๋วกันเพิ่นว่า
ครับ
ต้องเห็นนำกัน
ครับ งวดที่แล้วก็ 05 ตรงๆ เนาะปู่เนาะ
ผู้สวดเพิ่นว่าถ้าจะเข้าบ่เข้าก็อย่า ต้องเห็นนำกัน
ครับปู่
ไปนำกันทุกคนต้องเห็นนำกันทุกคน
ต้องเห็นทุกคน ไปสวดมามื้อใดปู่
ไปสวดมื้อวันอาทิตย์
ครับ
วันจันทร์วันอังคารคนพาไปสวดบ่ว่าง
ครับ
เลยไปวันอาทิตย์
ครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ ผานไถโบราณ
มันจะขึ้นอยู่พี้แหละ มันขึ้นแดงขึ้นอยู่คราวหนึ่ง ผมบ่ถึงนาทีแล้วก็ลงพอถ่ายรูปได้แล้วก็ลง
ครับ
หาย
โอ้ มันขึ้นแดงๆ เลยบ่ครับ
ขึ้นจังซี่เลยนะ ขึ้นปัน
ครับ
ขึ้นมาแล้วก็ลงหาย
อ๋อ
ขึ้นอยู่แถวนี้
ขึ้นอยู่นี่เล่นบ่ปู่ แต่ว่าปู่ได้ถ่ายรูปไว้อยู่บ่ครับ
นี่เลยถ่ายรูปไว้นะ
โอ้ ครับท่านผู้ชม นี่ครับผม
ผู้สวดเอาระวังกินแต้ม เพราะมันเคยเป็นกินแต้มหน้าแต้มหลัง
ครับ นี่ครับท่านผู้ชม เห็นบ่ครับ เห็นชัดบ่
เพิ่นว่าจะเข้าบ่เข้าก็
ครับ
ต้องเห็นนำกัน จังบ่ได้ตั๋วกัน เพิ่น ผู้สวดเพิ่นบ่ตั๋ว
ครับปู่
เพิ่นว่าต้องเห็นนำกัน จะเข้าบ่เข้าว่าอีกเรื่องหนึ่ง ต้องเห็นนำกัน
ครับ
ค่ะปู่
<laughs>
บ่ใช่เห็นผู้เดียว
นี่นะครับ เพิ่นว่า ท่านผู้ชมนี่ ครับ โอ้
ขึ้นเป็นตัว
ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยบ่ปู่
ขึ้นนี่
ครับ นี่ครับ ที่ปู่เพิ่นถ่ายไว้ครับ ขึ้นชัดมากเนาะครับ พี่น้อง ครับ
เข้าบ่เข้าก็พิจารณาเบิ่ง
ครับ
แต่
นี่แหละครับ
ผู้สวดว่าจะเข้าบ่เข้าต้องเห็นนำกันหมดทุกคน
ต้องเห็นนำกันเนาะปู่
ค่ะ
ครับ
ในพิธีนะ
เฮ็ดมาหลายงวดแล้วบ่เจ้าค่ะ
อ้าว เพิ่นเฮ็ดมาหลายปีแล้วเด้
ค่ะ
เพิ่นเฮ็ดทั้งเข้าทั้งบ่เข้านี่หลายปีเลย
ครับ
กุฏิศาลาเพิ่นก็เฮ็ด เพิ่นเฮ็ดศาลาก็หลัง เฮ็ดอยู่ 7 ปี ตั้งแต่เพิ่นไปตั้งวัดใหม่นี่
ครับ
7 ปี
ค่ะ
เลขผานโบราณนะครับ
ผานไทยโบราณ นี่ครับ โอ้ ขึ้นชัดเนาะปู่เนาะ เห็นชัดเนาะ
ขึ้นชัดซุงวด จะเข้าบ่เข้าขึ้นชัดซุงวดต้องเห็น
อ๋อ แต่ว่าขึ้นแล้วกะจางหายไปเห็นบ่ปู่
เออ ลงไปหายไป
นี่ครับ จะขึ้นอยู่นี่ผานไทยโบราณครับท่านผู้ชมนี่ ครับ ปู่ว่าจะขึ้นอยู่ตรง
จะขึ้น
ตรงผานไถ
จะขึ้นทุกงวด จะขึ้นเห็นเลขชัดทุกงวด
ครับ
จะเข้าบ่เข้าก็อย่า จะเห็นเป็นตัวเลขชัดแจ๋วทุก
ครับปู่
จะเห็นเป็นตัวเลขชัดเลยทุกงวด
ที่เฮ็ดมานี่ เข้าคุงวดบ่คะ หรือว่าจั่งใด
เข้าก็มี หลุดก็มี กินแต้มก็มี
ค่ะ
เพราะว่ามันเห็นมันก็บ่แน่นอน ลางเทื่อเห็นขึ้นลางทีว่าจะเข้ามาทุกงวดก็บ่ได้ บ่ใช่ได้
ครับ
ค่ะปู่
นี่นะครับ ผานไทยโบราณ
มันก็มีเข้ามีหลุดคือกัน
เนาะครับเนาะ
ค่ะ
ผาน
แต่ว่าเห็นเลข ไทยโบราณ เห็นเลขเห็นทุกงวด เห็นเลขเห็นเลข
ครับ
เห็นเลขงามๆ เห็นทุกงวด
ค่ะ
เออ
แต่ว่าก็เห็นเป็นโตทุกงวดเลยแม่นบ่คะ
เออ เห็นเป็นตัวทุกงวด แต่จะเข้าบ่เข้าเนี่ย เพิ่นว่ายังบ่ตั๋วกันนะ ต้องเห็นทุกคน
ครับ
จังบ่ได้ผู้นั้นเห็นตัวนี้ ผู้นั้นเห็นตัวนี้
ค่ะ
อันนี้ขึ้นชัดเนาะปู่เนาะ 762 92 ครับ ท่านผู้ชม โอ้
งวดที่เข้าก็เป็นจังซี่บ่ครับ หรือว่าตัวเดียว
เป็นคือกัน
งวด 05
งวดที่เข้าได้ ให้ดูงวด
เออ 05
เพราะว่าช่วงหนึ่งไปเอาเหรียญ ร.6 มาสวด ช่วงหนึ่งไปเช่าเหรียญ ร.6 เขามา 5,000 มันก็เข้างวดเดียว
ครับ
เข้างวดเดียว
อันนี้เป็นผานของปู่เองเลยบ่คะเนี่ย
ผานส่งมาจากโคราช
โอ้ ส่งมาจากโคราช ค่ะ
อันก่อนก็ส่งมาจากโคราช
ค่ะ อันหนึ่งเฮ็ดได้จักเทื่อค่ะ
จนกว่าเพิ่นจะเซาสวด จนกว่าจะบ่ขึ้นพุ้นแหล้ว
โอ้ ค่ะ
ไหนล่ะ งวด
อายุนี่ก่อน 2005 ติครับ
มันมีหลายรุ่นนี่ งวดก่อน มันก็มาขึ้นมาคือกัน
ครับ
ก็ขึ้นมาแบบเดียวกันนั่นแหละ แต่ว่าผู้สวดว่าต้องเห็นทุกคน
ครับ
ครับ
จะเข้าบ่เข้า จะถูกบ่ถูก ต้องเห็นทุกคน
เอาปู่
เพิ่นว่าระวังกินแต้มแค่นั้น เพิ่นตามผู้เคยสวด
กินแต้ม หมายถึงจั่งใดครับ
ขึ้นลง
อ๋อ ขึ้นลง
ครับ งวดที่ผ่านมาเนาะปู่เนาะ
เห็น
แต่งวดนี้เลขเปลี่ยนสีแล้วบ่ สีแดงออกสีม่วง
ครับ
<laughs> บ่แดงจัด
นี่คือแต่งวดที่แล้ว
เออ บ่แดงจัดคืองวดก่อน
05 งวดที่แล้ว
นี่งวด
งวดที่แล้ว
505 เลย
เออ
ข้างล่างนี่ 57 ป่ะครับ
เออ ข้างล่าง 57
งวดที่แล้วก็ 05 ตรงๆ ครับ
จะเข้าบ่เข้าจะขึ้นมาที่ตลอดเลข
ครับปู
ของผู้สวดผู้นี้
ครับผม
งวดที่แล้วก็เอาผานนี่บ่ค่ะไปเฮ็ด
ครับ
อีกตัวเก่า
โอ้ ตัวเก่า อันนี้ตัวใหม่บ่คะเนี่ย
เออ ตัวเก่า ตัวนั้นสวดหลายเทื่อแล้ว
ครับ
ค่ะ โอ้ อันนี้เป็นตัวใหม่เนาะค่ะ
ตัวนั้นสวด
305
สามสี่เทื่อแล้ว
ครับปู
สวดสามสี่เทื่อแล้ว บ่เข้าสักเทื่อ งวดนั้นก็กินแต้ม มีงวดนั้นเข้าตรง มีงวดที่ผ่านมานี่เข้า 05
ค่ะ
ผ่านตัวนั้นก็ได้
ครับ
สวดมาสามสี่งวดแล้ว ไปสวดภาคหลักก็สุย
ครับ
สวดภาคหลักสองเทื่อบ่เพื่อน สุย
ค่ะ
แต้ม
ครับปู
อันนี้เป็นตัวใหม่เนาะค่ะ
อันนี้ตัวเก่าเนี่ย สวดสามเทื่อสี่เทื่อแล้ว
ครับปู
ค่ะ
พิจารณาเบิ่งเอา หา บ่แม่นมันอั้นหมดแล้วบ่ หาเลขใต้ดินเนี่ย
ครับ
หาลอตเตอรี่ไว้ ลอตเตอรี่ก็บ่แม่นหมดแล้วบ่
ค่ะ
จะขึ้นมาทางหั้นตลอดอะ จะเข้าบ่เข้าต้องเห็น
ขึ้นมาโดนปานใดปู่
บ่ถึงนาที
เหรอ
ครับ
โอ้
ขึ้นบ่ถึงนาทีแล้ว ขึ้นแล้ว
ครับ ขึ้นแล้วก็ถ่ายรูปเอา
เดี๋ยวปู่
เพราะ
นี่นะปู่
ถ้าเลขขึ้นมา ผู้สวดเพิ่นจะบอกว่ามาขึ้นมาแล้ว มาแล้ว มาถ่ายรูปเอา เดี๋ยวมันสิลง
ปูเนาะ ขึ้นชัด
งวดนี้ขึ้นชัดนะ
ชัด เห็นชัดครับท่านผู้ชม
เข้าบ่เข้าก็ลุ้นกันอีกเทื่อหนึ่ง
ครับ
แต่ว่าได้ตัวนี้แหละ
762 นะครับ 92 ครับ นี่ครับ ผานไถโบราณนะครับ ทำพิธีคือตัวนี้ครับ ผานไถครับ เพื่อเอฟซีท่านผู้ชมนะครับเนาะ ครับ บางคนบ่ฮู้ว่าผานไถคืออีหยัง นี่ครับ เป็นผานไถ นี่ครับผม ผานไถโบราณนะครับเนาะ นี่ครับผม ผานไถโบราณครับ คือผานไถตัวนี้เนาะปู่เนาะ ที่ไปทำพิธี
ไปทำพิธี
ครับ นี่แหละครับท่านผู้ชม เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะเขียนตัวใหญ่ๆให้เด้อครับ
งวดก่อนบ่ชัดปานนี้
ครับ งวดนี้ชัดเนาะปู่เนาะ ครับ งวดที่แล้วก็ 05 05 ตรงๆ
ครับ
ครับ
งวดนี้จะเดินก็จะเข้าบ่งวดนี้ หาลุ้น
ครับปู่
เดี๋ยวไปสวดยามใดได้จังซี่ทุกเทื่อเนี่ย
ครับ
บางอันก็ขึ้นมาเห็นเลย บางอันก็บ่ขึ้นเลย
ครับ
ครับ
บางอันก็บ่ขึ้นเลย บางอันสวดไปครึ่งชั่วโมงก็บ่ขึ้น
บ่ต้องแปลให้ยากเนาะค่ะ
บ่ต้องแปลให้ยาก บ่ต้องไป
ขึ้น
บ่ได้
งามๆเลยเนาะ ค่ะ
มันก็แปลกว่ามันขึ้นแล้วก็ลบลงที่บ่เห็นนะครับ
ขึ้นนั่นแหละ เห็น
อ้าว อันนี้คือมี 63 ปู่ เป็น
762 92 เนาะค่ะ
ระวังกินแต้ม
ค่ะปู่
มันเคยเป็น ขึ้นแต้มลงแต้ม
ค่ะ งวดก่อนก็ 505 เนาะค่ะ งวดนี้
อันนั้นก็สวดหลายเทื่อแล้ว พอแต่เข้างวดว่างั้นแหละ ผานไถตัวนั้นก็ได้
ค่ะ อันนี้เป็นงวดแรกเนาะค่ะ ผานตัวนี้เป็นงวดแรก
ตัวนั้นก็สวดสามเทื่อ มาเข้าเทื่อที่สามน่ะ
โอ้ ค่ะ
เอาปู่ ตอนนี้คือเป็น 63 อยู่ปู่นี่
แล้วแต่
นี่
เลขตัวนี้แล้วแต่คนสิเห็น
นี่
เออ มันก็ขึ้นมาตลอดอยู่เลยเลขนะ
อันขาวๆ เมื่อกี้นี่ปู่
ใส่มาเบิ่งดูละคน
ลบไปแล้วปู่ ลบไปแล้ว
แต่ของปู่เพิ่นบ่เอาตัวขาว เพิ่นเอา
ตัวแดง
นำกันเลย
ครับ
ของ
แปลกๆ เลยเนาะ อันเทียนสีขาว ตอนนี้เป็นสีแดงนะ
ผู้ใดสนใจก็หารุ่นหานั่นก็เบิ่งเอา
นี่แหละครับท่านผู้ชมครับ เลขทำพิธีนะครับ ผานไถโบราณ เป็นแนวทางนะครับ ประจำวันที่ 1 สิงหา 65 ก็ไปพิจารณาเนาะครับ แต่ว่างวดที่แล้วนะครับ ก็เข้านะครับ งวดที่แล้วเพิ่นทำพิธีได้ 305 บางคนเพิ่นก็เห็น 505 นะครับ ก็พิจารณาเนาะครับ เสนอเป็นเพียงแนวทาง บ่ให้งมงายเนาะครับเนาะ ถ้าผู้ใดชอบ ผู้ใดมัก ก็จัดไปนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขวัญฟ้าพาโชคในเด้อครับเด้อ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ขวัญฟ้าพาโชค ก็สวัสดีครับผม แคปหน้าจอนะครับเนาะ เพื่อท่านใดเบิ่งบ่ทันนะครับ เขียนตัวใหญ่ๆ ให้แคปหน้าจอครับผม สวัสดีครับ